ชานม พี่ไปสัมภาษณ์งานมา คนสัมภาษณ์เป็นผู้หญิงด้วยนะ สวยมาก แต่รู้สึกว่าแปลกๆ เพราะเขาถามพี่ว่า เคยทำอะไรมาแล้วบ้าง พี่ก็ตกใจสงสัย เอ๊ะ ผู้หญิงคนนี้แอบปลื้มเราหรือเปล่า วันนั้นเราก็แต่งตัวหล่อซะด้วย ไอ้หน้าตาเรานี่ก็ไม่ใช่ย้อย อีกอย่าง พี่ก็ไม่อยากโกหกเขาเลย ก็เลยตอบไปตรงๆเลยว่า ก็ทำจมูกกับปากกระจับมาครับ
ทำจมูกกับปากกระจับมาครับ ทำจมูกกับปากกระจับมาครับ
เขาก็เลยบอกว่า เดี๋ยวบริษัทจะติดต่อไปนะคะ นี่ก็ผ่านมาเดือนหนึ่งแล้ว ไม่ติดต่อมาสักที หรือว่าเขาจะไม่ชอบคนศัลยกรรมเฮ้ชานม คิดว่าไงอ่ะ ผมจะด่าพี่ว่าไงดีครับ ฮ่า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  พูดอย่างนี้หมาอยู่ไม่ได้แล้วไปดีกว่า